สำหรับคนที่ยังเอาซีไม่เป็นนะครับ ผมไปเข้ามาที่เว็บ xZPUHigh นะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็หา หาคลิปที่เราต้องการจะเอาสคริปต์นะครับ ผมแค่นี้นะ แล้วก็ทำการกดคลิกเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราทำการทำตามสเต็ปนะครับผมวิธีการง่ายๆเลยนะนะครับ กด Free Access with เอ ดี เอส ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด skip ตรงนี้นะครับ หรือถ้ามันจะให้โหลดแอปก็โหลดไปนะครับผม แล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเนาะนะครับผม หรือว่าจะกดปัดนะครับ see other ก็ได้นะครับ เพื่อจะดูอื่นมาว่าได้จะได้แบบ skip แบบนี้ก็แค่กด skip ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมกด detail นะครับ แล้วก็กดเอ่อ verse site นะครับ จากนั้นก็ ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ผมเป็นไฟล์เนาะ จากนั้นให้มาที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กด Keep Dangerous File นะครับ แล้วก็กด Keep Anyway นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการกดเข้าไปในไฟล์ แล้วก็กด run เลยนะครับ จากนั้นนะครับกด yes นะครับผม จากนั้นก็กด next แล้วก็ skip all นะครับ แล้วก็กด open เลยนะครับ ก็จะได้สคริปต์แล้วนะครับผม เอาไปรันได้เลยเนาะนะครับผมง่ายๆนะครับ สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ วันนี้เรามาแจกสคริปต์ในแบบของ arm wrestle simulator นี้ครับผม ซึ่ง สาเหตุที่ผมต้องมาแจกแบบนี้เพราะว่าคนเล่นมันค่อนข้างจะเยอะเนาะหลักแสนนะครับแซงไปได้ไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นแบบที่คนเล่นเยอะที่สุดเลยนะครับ สคริปต์ตัวนี้นะครับมี key นะครับ แต่ว่าวิธีการเอา key ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สอนนะ เพราะว่ามันง่ายนะครับ ก็ เอ่อ ทำการรันสคริปต์มานะครับ ก็มันจะมีให้จอย Discord เขาก็จอยไปก่อนนะครับ จะได้ไปเอา key ข้างใน เพราะว่ามันต้องทำมันต้องเอาลิงก์ข้างในนะ แล้วก็ผมจะไม่สอนเอา key อ่านะ เพราะฉะนั้นจะมารีวิวกันเลยนี่ครับผม hub นี้มีชื่อว่า LDS HUB นะครับผม และ hub นี้มีดียังไงนี่ครับ มาดู Stamina และ stat ผมกันก่อนดีกว่านี่ครับ ตอนนี้ stat ผมมีทั้งหมด สองจุดเจ็ด T นี่ครับผม และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ครับผม เพราะว่าผมฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยครับ ผมเสียดายมากนะครับทุกคน ทุกคนเห็นสัตว์ผมไหมนะครับ Ultra เอ่อ Surface นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ ความจริงผมมีสามตัว แต่ว่าผมเผลอกดครับอตรงนี้มันเลยครับตัวนี้ให้นะครับ ความจริงมันตกตัวละ สามพันห้าร้อย นะ สามพันห้าร้อย คูณสามนะครับ มันเยอะกว่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมโคตรเสียดายเลยนะ แต่ว่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้มีคนมีไม่ถึง ยี่สิบ คนนะ ตอนนี้ก็ โอเค เดี๋ยวก็มีคนมีนะครับ มันคงไม่มีใครโง่คราฟมานะครับ แต่ผมก็เผลอกดเองแหละนะครับ ผมก็พลาดเองเนาะนะครับ อ่า อันนี้ก็โอเค รับของก่อนแล้วกันนะ ครับ โอเคนะครับ สคริปต์นะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง อ่า ทุกคนจะบอกว่าเห็นไหมไข่ผมเนี่ย ความจริงผมผม stack ไว้ประมาณ สองสามหมื่นฟองเลยนะ แต่ว่าผมเปิดจนจะหมดแล้วนะครับ เออมันโอกาส drop น้อยลงนะ หลังจากการที่อัปเดตใหม่นะ เนี่ย อันเนี้ยเมื่อคืนผมได้ สามสี่ตัวเลยนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งผมเอาไปขายแล้วก็ผมก็ค้าเผื่อคาบนะครับ โอเคไข่หมดแล้วนะครับ ก็ เออมันเป็น limited time นะ รีบไปฟาร์มไข่นะครับ เพราะว่าตัวนี้คูณเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เทรดได้นะ ก็ถือว่าเราสามารถฟาร์มฟาร์มตัวนี้ไปขายได้นะ ตอนนี้ตกตัวละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ใครอยากจะฟาร์มนะ ก็กดตรงนี้เลยนะ มันจะได้ไปฟาร์มให้นะครับใครอยู่โลกหนึ่งก็กดฟาร์มโลกหนึ่งใครอยู่โลกสองก็กดฟาร์มโลกสองนะครับ มันจะมาตีสองตัวนี้แล้วมันจะได้ไข่นะครับ อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมได้แล้วนะครับ you got นะครับได้ละก็นี่มาดูได้แล้วนะครับ ก็จะมี auto open egg นะครับ หรือคุณจะ stack ไว้ก็ได้แบบคุณ stack ไว้ให้มันเยอะๆก่อน แล้วก็คุณต้องคุณก็ค่อยมาเปิดทีเดียวนะครับผมมันจะนานหน่อยนะ แล้วก็มีอันนี้ของโลกแรกหมายถึงยังไง หมายถึงว่ามันโลกแรกเนี่ย quest มันให้มันมันให้ฆ่าห้าบอสนะครับห้าบอสห้าตัว แต่ถ้าโลกสองอ่ะมันจะเร็วกว่า มันจะได้ฆ่าแค่สองตัวนะครับสองตัวก็คือจบ แต่อันนี้คือห้าตัวมันนานนะครับผม แล้วก็ผมแนะนำให้คุณใส่หางด้วยนะ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์หางนะครับ เป็น ทเวล นะครับ มันจะคูณเยอะมากนะครับ บวกเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็นะครับ ดีดีนะครับ เห็นไหมได้ละนะครับห้าตัว มีหางนะครับ หางล่าสุดนี่เห็นไหมแนะนำนะ แล้วก็ auto farm เปิด auto click ตรงนี้นะครับ เวลาเราฟาร์มนะ เวลาเราฟาร์มอย่างเช่น ไม่หมายถึงเวลาเราจะ fight นะ คุณเข้าไป fight อ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ขอขอแค่ค่าคุณเกินมันก็พอ เดี๋ยวมันก็ auto click ให้นะ auto index นี่มันยังมี bug อยู่นะ หมายถึงว่ามันจะ index ไปเรื่อยๆ แบบมันจะไม่หยุดให้นะ ก็ ก็คือ index อะไรนะครับ สะสมครบได้สัตว์นะครับ wannabe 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 เพสซิมอะไรมั้งคุณคงเข้าใจนะวันวัน wannabe มันยังไงอ่ะ อยากเป็นอ่ะนะครับ ดูสไตล์ก็รู้แล้วนะ เนี่ยแบบมีคิ้วมีอะไรอ่ะ เออ นะครับ ก็แค่เปลี่ยนคำนะ แล้วก็นี่ก็เป็น auto boss นะครับ ให้คุณเลือกก่อนว่าคุณอยากจะฟาร์มบอสตัวอะไรนะครับ เช่นผมเนี่ยจะไปฟาร์ม Fat Pirate นะครับ อ่าเลือก Fat Pirate นะก็ auto auto boss ไปนะ มันจะมาฟาร์ม Fat Pirate ให้นะครับนี่เลย ครับผม ซึ่งผมสูสีกับมันนะ จะบอกว่า มันอะสามสิบที recommend ใช่ไหมแต่ผมสองนะครับ ก็ ชิวๆเนาะ ไม่ห้ามกดนะครับ เพราะว่า auto click ตัวนี้นะครับศูนย์ ศูนย์ต่อวิเลยนะ แต่ถ้าคุณไม่กดเนี่ย มันโหคุณอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ถึงคุณจะฆ่าไม่ถึง แต่ว่า คุณสามารถฆ่ามันได้ จะน่าไม่หน่อยนะน่าไม่หน่อยนะ จริงออระดับที่ต่ำลงมานะครับ ก็ได้แหละ แต่มันบวกเยอะไงนะครับสี่สิบกว่าล้านเลย อ่า เห็นไหมก็เลือกไปนะ อยากฟาร์มตัวไหนเนี่ยครับโคโคนัทก็ได้นะ โคโคนัทอันนี้ผมชนะแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะระไวด้วยเห็นไหมให้มาทีละเก้าล้านเลยนะครับ อ่า แล้วก็มี auto egg นะครับ auto egg นี่ คุณต้อง เลือกเลือกไข่ก่อนนะว่าคุณจะเปิดไข่อะไรนะครับ แล้วก็เปิดไป อันนี้ก็คือเอ่อปิดแอนิเมชันการเปิดไข่นะครับ มันรกเนาะ ก็ผมปิดไว้นะ แล้วก็อันนี้ คุณ มันบอกว่า เออ คือมันใช้ไม่ได้นะ auto delete ก็เป็นของไข่ summer เท่านั้นนะ ยังไม่มี delete อื่นๆก็จะเป็นพวกไข่ summer ก็ผมแนะนำให้ delete สามตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังกากๆนะ คุณแนะนำผมแนะนำให้เอาแค่ เอ่อ Cool Cat กับ Ultra ไปเลยนะครับ ส่วนสามตัวนี้ตัวกระจอกนะครับ ลบไปเลย Convert นี่ก็จะมี auto craft เพชรนะครับ ผมไม่แนะนำเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณจะเห็นว่า คือผมเนี่ยนะครับ มันยังไงอะ craft เพชรใช่ไหมเนี่ย craft all ก็ได้นะ แต่ว่า auto grow เพชรนี่ มันจะทำการอัตโนมัติทำการทำให้ทุกตัวเป็นทองนะ ซึ่งก็ เอ่อ ผม ไม่รู้ดิมันเป็นการ convert ไปตัวทองนะครับอันนี้ teleport ไปหา school เอ่อ space แล้วก็ beach นะครับ ก็คือด่านนี้ มัน warp ด่านอะไรว่าง่ายๆนี่ก็จะมี auto claim gift ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ auto switch reward ก็คือตรงนี้ แล้วก็ auto rebirth ก็จะ rebirth แต่ผมยังไม่ rebirth เพราะอะไรไหมเกมนี้อ่ะนะครับ คุณต้องฟาร์มให้มันถึงจุดสูงสุด แล้วก็ ยังไงอ่ะ คือฟาร์มให้ให้สูงสุดใช่ไหม จากนั้นนะ คุณก็ ให้ได้ค่า win เยอะๆ สักสักหนึ่ง คิว เอ อะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยมา rebirth ทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ setting ก็จะมี anti เอ เอฟ เค เปิดไปนะครับ อันนี้เป็นอัปอัปเดตของ hub นี้ก็จะเป็น list ไว้เนาะนะครับ ก็อ่านอ่านเอาได้นะ ก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับ โดยรวมก็ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็ key ไม่ได้ save นะ คุณต้องทำการ Copy ไว้ แล้วก็ Copy key ไว้ แล้วก็คอนแล้วก็วางที่ไหนก็ได้ที่คุณที่คุณจะสามารถ Copy แล้วก็กลับมาวาง key ได้เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะ แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรเนาะ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ นี่เป็น hub ที่ดีมากนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม ผม เอ เอฟ เค Event นะครับ ไข่ Event วะก็สองหมื่นฟอง ใช้เวลา เก้า ชั่วโมงนะครับ ผมนอนผมก็ตื่นมาเนาะ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ สองสามหมื่นฟองเนาะ ผมก็เปิดนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ครับไป โดยรวมก็ทำนี่ดีเนี่ย ตอนนี้ผมน่าจะโหดมากเลยนะ ช่วงหลังๆผมแนะนำให้มาฟาร์มเป็นใช้ hand นะครับ ถ้าคุณอยู่ใน beach นะครับ อ่า มาดู hand นะ hand ตันเท่าไหร่นะครับ hand ตัน เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าคุณจะมาต่อยต่อย ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ต่อวินะครับ แต่ว่า hand ก็เร็วกว่า แต่ถ้าคุณจะมา brief นะครับ เวทเนาะ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ยังดีกว่าอยู่นะครับ ก็ให้เป็น hand นะ เป็น hand นะครับ ดีนะ ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วครับ ก็โดยรวมก็ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอโทษที่ไม่ลงคลิปนานนะครับ delay ไปหน่อยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมี passion นะครับ ในการทำงานและก็ลงคลิปอะไรพวกนี้เนี่ยพอดี มันขี้เกียจเนาะ แล้วก็โดยรวมก็คือหมดไฟนะ แต่ว่าช่วงนี้ผมผมเริ่มก่อนมีไฟละเพราะอะไรไหมเงินเดือนออกครับทุกคน เย้เงินเดือน YouTube ได้น้อยมาก แต่ว่าที่ผมได้เยอะก็เป็นจากเว็บไซต์นะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเอาสคริปต์ในเว็บไซต์เนาะนะครับผมจะได้ผมจะได้ยอดเงินเยอะๆนะ ครับผมไปละนะทุกคน บอกไปละหลายรอบแล้วนะแพ้ไม่เหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ ไปละนะครับ